สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile IT System ด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ของสักครู่นะครับ วันนี้มาพร้อมกัน3ตัวเลยนะครับ ของเมนบอร์ดนะครับผม วันนี้ครับ จะมา UNBOX Z690 Steel Lengend กันครับ ของทาง ASRock นะครับพอดี ได้รับเมนบอร์ดของ ASRock มานะครับ ใน Gen 12 เพียบเลยนะครับ เป็น Z690 B660 H1 H610 นะครับ ก็วันนี้ขอ Z690 ก่อนนะครับ พอดีเดี๋ยวต้องทำให้เสร็จวันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวไป ต่างจังหวัดนะครับ กลับไปที่วันอังคารเลยนะครับพรุ่งนี้ไปต่างจังหวัดกลับไปที่ต่างวันอังคารเลยก็เลยเดี๋ยว วันนี้ขอ Z690 ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าขอมา ที่เหลือนะครับ ขอมาที่เหลือนะครับอ่ะวันนี้ที่เขาให้มาเขาไม่ได้ให้กล่องมานะ เขาให้แบบนี้เลยนะครับเขาให้ผมแบบนี้เลยนะครับผม เป็น Z690 นะครับ Steel Lengend ก็มีเขียนบอกไว้เรียบร้อย แปะไว้ Z690 Steel Lengend นะครับ สวัสดีครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับ พอดี เพิ่งกลับมาจากออกกำลังกายนะครับ เพิ่งไปตีแบตมา ปากแตก เป็นไรวะ วันนี้เพิ่งกลับไปออกกำลังกายนะครับเพิ่งไปตีแบตมานะครับผม สวัสดีครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะฮะ โอ้มีแต่คนมาส่อง มีแต่คนมาส่องคอมเมนต์กันหน่อยนะฮะพูดคุยกันได้นะครับ มีแต่คนมาส่อง คอมเมนต์กันหน่อยพูดคุยกันได้นะครับพูดคุยเรื่อยๆได้นะครับ อย่ามาส่องกันนะฮะพูดคุยกันได้นะครับผม นะครับ มา วันนี้ Z690 Steel Lengend ผมเป็นคนชอบอะไรขาวๆครับ ผมก็เลย Z690 Steel Lengend เนี่ยน่าจะเข้าทางผมเลยนะครับ เป็นคนชอบอะไรขาวๆนะฮะโอ้คนดู 14 คนเข้ามาช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ อย่ามัวแต่ส่องผมกันอยู่นะครับ สวัสดีครับผม อะไรขาวๆนี้เข้าทางเข้าทางนะครับ มา ขออนุญาตแกะก่อนแล้วกันนะครับ ชึบ ชิวแวบ นี่นะเขาแปะมาให้ Z690 Steel Lengend เห็นหรือเปล่านะครับ Z690 Steel Lengend ขอเก็บไว้ก่อนนะครับเรียงไว้เหมือนเดิม ชวบเปิดมา ก็จะมีแบบนี้อ๋อลืมให้ดูนะครับZ690 อ๋อไม่มีคู่มือมาให้เหรอ โอเคไม่เป็นไรนะครับในกล่องในถุงที่เขาให้มานะครับไม่มีคู่มือมาให้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับไม่มีคู่มือมาให้ก็จะห่อมาแบบนี้เลย นะครับ ขอรีวิวห่อมาแบบนี้เลย Z690 Steel Lengend นะครับผม นะ ขาวจั๊วะใช่ครับเราชอบอะไรขาวๆนะครับ พอดีชอบอะไรขาวๆครับอ๋อเขาจะมี พันอันนี้มาให้ด้วยนะครับสำหรับ media นะครับสำหรับ media เป็นของ test ก็มีพันไว้แล้วก็ต่อ USB เพื่อให้เมนบอร์ดตัวนี้เปิดติดนะครับต่อ USB เพื่อให้เมนบอร์ดตัวนี้เปิดติดเราจะได้รีวิวแสงไฟกันได้นะครับเดี๋ยวค่อยต่อ USB นะครับเดี๋ยวค่อยต่อ USB นะครับผม มา ผมจะต่อ USB ถึงเปล่าวะ ถึงไหมวะ อ่ะช่างมันก่อนนะครับเรื่องแสงไฟช่างมันก่อน มาดู USB กันก่อนนะครับ มาดู USB กันก่อนนะครับมาขาวจั๊วใช่ครับสวัสดีครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ22ท่านพูดคุยกันได้นะครับอย่าส่องอย่างเดียวนะฮะ พูดคุยกันได้นะครับอย่าส่องผมนะครับพูดคุยกันหน่อยนะครับ มา ดูกันแบบคร่าวๆก่อนนะฮะคร่าวๆที่เห็นเนี่ยก็คือบอร์ด Steel Lengend เนี่ยสีขาวนะครับแน่นอนอยู่แล้ว Steel Lengend เปิดด้วยสีขาว นะครับสีขาวสีขาว Steel Lengend สีขาวแน่นอนว่า Steel Lengend ของทาง ASRock เนี่ยซีรีส์ Steel Lengend เป็นสีขาวนะครับดูจาก บริเวณตรงนี้แล้วเนี่ยอ่ะเรามาดูเรื่องของภาคจ่ายไฟก่อนดีกว่านะครับภาคจ่ายไฟ 1 2 3 4 5 6นะครับ7 8 9 10 11 12 13 14 15ถูกป่าวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเค15เฟสนะครับภาคจ่ายไฟ15เฟส นะครับภาคจ่ายไฟทั้งหมดมี15เฟสด้วยกันนะครับ ขาวจั๊ว27 คน โอ้คุยกับผมหน่อยนะฮะ27 คนอย่าส่องผมสิคุยกันหน่อยนะครับ คุยกันหน่อยคุยกันหน่อยนะครับผมเราคุยกันได้นะครับ เราคุยกันได้นะครับ บอร์ดตัวนี้เป็นสำหรับ LGA 1700 นะครับ ก็คือ Intel Gen 12 นะครับ บอร์ดตัวนี้สำหรับ Intel Generation ที่ 12 นะครับ ถ้า Intel ดูอยู่ support CPU ได้นะครับ <laughs> ขายของนะครับ มาดูคร่าวๆก่อน Socket CPU เป็น LGA 1700 นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู เปิดออกมาชูเวฟนะครับชูเวฟก็จะหา pin LGA แบบนี้เลยนะครับ ก็จะมี pin LGA แบบนี้เลยนะครับผมเป็น pin อยู่นะครับ วันนี้ผมเห็นของรีวิวนี้ CPU เขาน่าจะไม่ให้ใส่ CPU มั้ง ผมไม่แน่ใจว่าเขาให้ใส่ CPU หรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาให้ใส่ CPU หรือเปล่า อ่ะเก็บไว้เหมือนเดิมก่อน ส่วนสล็อตแรมนะครับ สล็อตแรมเป็น DDR4 นะครับ ยังใส่ DDR4 อยู่นะครับผม DDR4 รองรับสูงสุดถึง 128 กิกนะครับ 128 กิก OC ได้มากสุดถึง bus 5,000 เมกะเฮิรตซ์นะครับ bus 5,000 ใส่ได้ 4 แถว 1 2 3 4 ตามนี้นะครับ ส่วนของ M2 นะครับ ตรงนี้เป็น M2 นะครับ ซิง M2 เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอไขควงก่อนไขควงผมอยู่นี่นะครับ ลืมไปลืมไปลืมไปนะครับ ลืมไป สีขาวเป็นสีดำไหมครับ ไม่น่ามีนะครับ Steel Legend Steel Legend ไม่มีสีดำนะครับ ซีรีส์ Steel Legend ของ ASRock เป็นสีขาวทั้งหมดนะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาว ก็มีที่แตกสีก็เป็นสีชมพูนะครับ ใน B450M มีสีชมพูอยู่นะครับ มีสีชมพูอยู่ แต่น่าจะไม่มีวางขายแล้วนะครับมา นะครับชึบนะครับ บริเวณซิงค์แบบทูนะครับ มี thermal pad แปะไว้นะครับ ก่อนใช้งานอย่าลืมดึงพลาสติกสีฟ้าตรงนี้ออกนะครับนะฮะราคาเท่าไหร่นะครับประมาณ 8,000 xxx นะครับ 8,000 xxx 8,600 8,500 8,600 ประมาณนั้นแหละครับ ประมาณ 8790 18690 ประมาณนั้นแหละครับนะครับตัวนี้เมื่อกี้ซิง L2 นะครับ L2 เป็น PCIe Gen 4 นะครับ PCIe 4.0 Gen 4 นะครับ ใส่ช่องนี้ได้เลยนะครับ PCIe 4.0 เป็น Gen 4 นะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้ไว้ใส่ M2 Wi-Fi นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ไว้ใส่ M2 Wi-Fi นะครับเขาเขียนบอกไว้ให้เลย M2 Wi-Fi นะครับ CT1 นะครับ M2 Wi-Fi แล้วก็บริเวณตรงนี้จะเป็น M2 อีกนะครับ รู้สึกว่าน่าจะ 4.0 หรือ 3.0 น่าจะวิ่งที่ 3.0 นะครับ อ๋อ เขาบอกว่า เห็นนี่ไหมครับ เห็นนี่ไหมครับ บริเวณตรงนี้ เขาบอกว่า AMD PCIe Gen 5 AMD Crossfire CE Gen 5 นะครับ PCIe Gen 5 แต่ผมคิดว่า ตัวนี้เป็น Hyper M.2 อ๋อ Gen 4 นะครับ Gen 4 Gen 4 โอเค Gen 4 สับสนนิดหน่อยนะครับ Hyper M.2 เป็น PCIe Gen 4 X4 นะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้ก็เป็น บริเวณตรงนี้น่าจะเป็น M.2 PCIe Gen 4 เหมือนกันนะครับ แต่วิ่งที่ X ผมไม่ทราบ ไม่น่าจะเป็น Gen 4 นะ ประมาณ Gen น่าจะวิ่งที่ Gen 3 นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่พวก แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า Z690 ที่เป็น DDR4 เนี่ย จะพัฒนาหรือยัง เพราะว่าส่วนใหญ่Z พวก Z590 เนี่ย สำหรับที่เขาบอกว่ารองรับ Gen 4 M.2 เนี่ย มันรองรับแค่ ช่องแรกช่องบนสุดนะครับ M.2 ที่เหลือเป็น Gen 3 หมดนะครับ ใส่ที่เหลือเป็น Gen 3 หมดนะครับ DDR4 เหรอครับ ใช่ครับผม นะฮะ DDR4 ใช่ครับ เป็น DDR4 นะครับ ไม่ใช่ DDR5 รู้สึกเหมือนมี DDR5 มาด้วยนะบอร์ดนะครับ มี DDR5 มาด้วย แต่ อ๋อ อันนี้เป็นจัมป์เขาใส่จัมป์มาให้นะครับเขาใส่จัมป์มาให้ เป็นจัมป์24 pin นะครับ เขาใส่สายจัมป์มาให้เพื่อให้เปิดไฟได้นะครับอ่ะบริเวณของไฟเลี้ยงนะครับ อันนี้เป็น 24 pin ATX นะครับ ได้บอกไว้แล้วนะครับ 24 pin ATX นะครับผมได้บอกไว้แล้วได้แจ้งไว้แล้วนะครับ 24 pin ATX แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็มีพอร์ต SATA ให้นะครับ 1 2 3 4 4 พอร์ตด้วยกันนะครับ มี SATA ให้มีแจกไหมครับ ไม่มีนะครับ 1 2 3 4 4 พอร์ตด้วยกันนะครับ ส่วนด้านหลังไม่มี backplate มาให้นะครับ ก็เป็น PCB ล้วนๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มี backplate มาให้นะครับ 4 พอร์ตนะครับ SATA 4 พอร์ต นะครับ ส่วนบริเวณอ๋อ4 พอร์ต 1 2 4 มีบริเวณตรงนี้อีกนะครับ SATA นะครับ SATA มีตรงนี้อีก มีตรงนี้ 1 2 3 4 และมีตรงนี้อีก เป็น 1 2 3 4 ก็ 4 4 เป็น 8 พอร์ตนะครับ 8 พอร์ต ตรงนี้ก็เป็นพวก front panel นะครับ ตรงนี้ front panel ตรงนี้จะเป็น อะไรเอ่ย ตรงนี้คืออะไร สักครู่นะครับ ตรงนี้ใครทราบมันคืออะไร ผมไม่ทราบนะครับ มันไม่แจก มันไม่ได้เขียนไว้ หนึ่งมันคืออะไรวะ อ่ะ ตรงนี้ทำก่อนนะครับ ดูบริเวณตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นสายส่งพัดลมนะครับ พัดลมแล้วก็ USB นะครับ USB 1 USB 2 แล้วก็มี Clear CMOS มาให้นะครับ มี Clear CMOS มาให้ที่ตรงนี้นะครับ Clear CMOS แล้วก็ตรงนี้เป็น SPI TMP นะครับ น่าจะเป็นพวก ปั๊มอะไรหรือเปล่า อันนี้คืออะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อันนี้ RGB นะครับ อันนี้มี RGB ให้ แล้วก็มีส่วนของARGB นะครับ แล้วก็ ARGB แล้วก็ตรงนี้จะเป็น LED อันนี้คืออะไรก็ไม่ทราบ ผมไม่ทราบเหมือนกัน อันนี้เป็น Audio นะครับ Audio มีชุบทองมาบางๆด้วยนะครับ Audio มีชุบทองมา แล้วก็ตรงนี้มีส่วนของ เขาเรียกอะไรนะ พวกชิปเสียงหรือเปล่านะครับ ชิป Audio หรือเปล่า เป็น capa อะไรเอ่ย capa อะไรเอ่ยนะครับ ใส่กับ 71 ได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ ใส่กับ 71 ไม่ได้นะครับ เป็นซ็อกเก็ต 1,700 นะครับ 71 1,200 นะครับผม แล้วก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วอ่ะตรงนี้ลืมให้ดูตรงนี้นะครับ เป็น USB 3 นะครับ USB 3 แล้วก็ USB Type C นะครับ USB Type C แล้วก็บริเวณตรงนี้ จะเป็น ARGB อีกนะครับ ARGB แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพัดลมนะครับ พัดลม พัดลม พัดลมนะครับ หมดแล้วนะครับ เรื่องของผลการเชื่อมต่ออ้อแล้วก็มีพัดลมอยู่ตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้มีพัดลมอีกบนที่ PCIe X1 นะครับ อยู่บนเหนือพัดลม ตรงนี้เป็น PCIe 4.0 นะครับ PCIe 4.0 มี Armor อะไรไม่ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เป็น PCIe 3.0 4x หรือเปล่า 4x น่าจะใช่นะครับ2พอร์ตนะครับ2พอร์ตไว้ใส่พวก capture card พวกซาวเสียงอะไรนะครับ พวก capture card พวก sound card อะไรต่างๆนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ใส่การ์ดจอนะครับ X16 นะครับ ตรงนี้ X16 แล้วก็เรื่องของไฟเลี้ยงนะครับ พอร์ตตรงนี้ก็ไฟเลี้ยง CPU นะครับ ตรงนี้ไฟเลี้ยง CPU เป็น8บวก8 pin นะครับ เป็น8บวก8ใส่ 8 จริงๆ ถ้าไม่ได้เอาไป overclock เนี่ย ใส่หัวเดียวได้นะครับ ถ้าเอา overclock ใส่ไปเลยครับ2หัวนะครับ เพื่อการจ่ายไฟที่เพียงพอ กับ CPU นะครับผม อ่ะ ทีนี้ดูbackplate กันบ้างนะครับ ทีนี้ตัว backplate ตัว I/O นะครับ backplate จะมีติดมากับ I/O แล้วนะครับ backplate เอามาติดกันแล้ว จริงๆนะ ผมอยากให้เป็นแบบนี้ทุกรุ่นเลยอ่ะ มันจะได้ไม่ต้องเอามานั่งใส่นั่งใส่อยู่นะครับ ดีมากเอาใส่อย่างเงี้ยนะครับ ผมชอบแบบนี้มากกว่า นะครับ มาดู ตรงนี้มี BIOS Flashback นะครับ มีปุ่ม BIOS Flashback ให้นะครับ BIOS Flashback แล้วก็ USB นะครับ USB 3 แล้วก็มี PS2 ให้ด้วยนะครับ ต่อเมาส์คีย์บอร์ดได้ PS2 ได้ แล้วก็มี HDMI นะครับ แล้วก็มีรูสำหรับลอดเสา Wi-Fi ได้นะครับ ลอดเสา Wi-Fi ได้ PS2 ลอดเสา Wi-Fi แล้วก็ Display Port นะครับ มีทั้ง HDMI แล้วก็ Display Port นะครับ แล้วก็ USB Type C USB 3.2 นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ไว้เสียบแฟลชไดรฟ์ BIOS นะครับที่เป็น USB แล้วมีกรอบสี่เหลี่ยมนะครับไว้ใส่แฟลชไดรฟ์สำหรับเอาไว้แฟลช BIOS นะครับแล้วก็มี USB อีกหนึ่งแล้วก็มี LAN นะครับ LAN รู้สึกจะเป็น 2.5 กิกะบิตหรือเปล่า ไม่ทราบนะครับแต่ถ้าเราคิดว่าจะเป็น 2.5 กิกะบิตนะครับอันนี้เป็น พวก audio นะครับมีชุบทองมา ขอบบางๆนิดหน่อยนะครับก็ข้างหลังก็ประมาณนี้นะครับที่บอกไปไม่มี backplate นะครับเป็นบอร์ดเป็นขนาด ATX นะครับ เป็นบอร์ดเป็นไซส์ ATX นะครับผม ตรงนี้ก็มีพัดลมอีกหนึ่งนะครับหรือให้ดูอีกตรงนี้มีพัดลมอีกหนึ่งที่ ข้างล่างของล็อตแรมนะครับมีพัดลมให้อีกหนึ่งอยากเห็นแสงไฟกันไหมนะครับอยากเห็นแสงไฟกันไหม เดี๋ยวผมขอใส่นี้เหมือนเดิมก่อน ส่งคืนไหมครับคืนครับผม ส่งคืนนะครับตัวนี้เขาไม่ได้ให้นะ ชูแอป สักครู่นะครับ โอเค นะครับมา อ๋อลืมไม่บอกนะครับตรงนี้ใส่ M.2 ได้อีกนะครับบริเวณตรงนี้ใส่ M2 ได้อีกนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกนะครับ ใส่ได้1ได้2นะครับตรงนี้บริเวณตรงนี้อีก1นะครับอีก1นะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีก นะครับมา ไม่ช็อตครับ ไม่ฮะเมื่อกี้ผมเปิดปิดไมค์ครับเมื่อกี้ คุยกับแม่นิดหน่อยนะครับ ผมเปิดปิดไมค์แล้วเวลากดปุ่มเปิดกดปุ่มปิดอ่ะมันจะเสียงดังช็อตๆอย่างนี้แหละนะครับ มันจะช็อตๆแบบนี้แหละเป็นปกตินะครับ ตรงนี้ใส่ M2 ได้อีกนะครับรู้สึกว่าจะเป็น 3.0 แล้วนะครับบริเวณตรงนี้ก็มี thermal pad ให้เหมือนเดิมนะครับก่อนใช้อย่าลืมแกะพลาสติกสีฟ้าออกนะครับผม นะครับ เดี๋ยวจบนี้เดี๋ยวจะเปิดนี่ให้ดูแล้วครับเดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูนะฮะไม่รู้จะต่อถึงหรือเปล่านะ USB ผมไม่แน่ใจว่าจะต่อถึงหรือเปล่านะ ตรงนี้ ตรงนี้อ่ะ ใครอยากเห็น B660 กับ H610 อดใจสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพอดีพรุ่งนี้ไปต่างจังหวัดแล้วนะครับ อาทิตย์หน้า B60 H610 ที่ผมได้มาเนี่ยแอบ spoil ก่อนดีแอบ spoil นิดนึงเป็น DDR5 นะครับ H610 เป็น DDR5 นะ <laughs> นะครับ มาชูแวบ ให้ดูอะไรอีกดีดูไฟนะครับเอาบริเวณตรงนี้มีฐานให้ด้วยนะครับมีฐานให้นะครับฐาน BIOS นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเสียบถึงหรือเปล่านะครับ โอเค ทำไมไฟไม่ติดเอ่ย ผมต้องลง power ไหมไม่ต้องหรอก ผมเสียบ USB นั่นเปล่าวะ อ๋อ อาจจะดูไฟไม่ได้ในวันนี้รู้สึกว่าสายไม่ถึงแล้วนะครับสายไม่ถึงแล้ว ผมถอดจำนี้ได้ปะ แล้วก็ใส่ของ power supply ไป นะครับเดี๋ยวถอดจำที่เขาให้มาก่อนนะครับเดี๋ยว ขอใส่ จำนี้ผมใส่ได้ปะ อ่ะเดี๋ยวลองเสียบกับ power นี่ดูนะครับ ไฟติดเปล่าวะ ลงแท่นก็ได้นะครับเดี๋ยวเราเอาลงแท่นก็ได้ นะครับ ตรงนี้ต่างอะไรกับ B60 เลยครับ ต่างกันเรื่อง จริงๆไอ้พวก B60 H610 กับ Z690 เนี่ยต่างกันเรื่องฟังก์ชันแล้วก็ ลูกเล่นนะครับอ่ะได้แล้วนะครับ เห็นไฟกันหรือยังครับชึบ นี่นะครับ ไฟของเจ้าตัวนี้นะครับ Z690 Steel Lengend ก็จะมีไฟบริเวณตรงนี้ที่คำว่า Steel Lengend แล้วก็โลโก้ของทาง ASRock นะครับแล้วก็บริเวณ ตรงนี้นะครับแล้วก็ ข้างใต้ตรงนี้นะครับอาจจะเห็นกันเห็นไหมฮะ มันจะมีไฟยาวๆแบบนี้เลยนะครับ สายหลวมนะครับหลวม นะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลย นะครับผม ไฟสวยมากครับใช่ครับ Steel Legend เนี่ยเป็น บอร์ดที่ผมคิดว่าไฟสวยที่สุดละสำหรับสีขาวนะผมชอบ Steel Legend สุดละ นะครับบอร์ดสีขาวนะครับหมายถึงบอร์ดสีขาวนะ ผมกล้าพูดเลยว่าบอร์ดสีขาวที่เป็น ROG เนี่ย ไฟยังสู้ Steel Legend ไม่ได้นะครับ B60 เนี่ยผมให้ดูนะครับ B60 ผมได้มาเป็น IT เป็น S พิมพ์ MATX ครับ B60 เป็นตัวนี้นะครับ B60 เป็น Steel B60 เป็น Steel Legend เหมือนกันครับ B60 เป็น Steel Legend เหมือนกันนะครับเป็น Steel Legend เหมือนกัน B60 นะครับ นะฮะเป็น Steel Legend เหมือนกันกับ B60 นะครับผม โอ้ แอะ ตำมือนะครับตำมือ โห นะครับ อ่ะ ครู่นะฮะขอเก็บ ไอ้เจ้าตัวเล็กเข้ากล่องก่อน ไม่ใช่เข้ากล่องนี่เข้าถุงอะ ไม่ต้องสงสัยนะครับ ทำไมผม ผมก็อยากรู้เหมือนกันทำไมเขาส่งมาให้เป็นแบบนี้วะ เขาไม่ส่งให้ทางกล่องอ่ะ น่าจะประหยัดค่าน่าจะ save ค่าส่งไว้นะฮะ น่าจะประมาณนั้นนะครับน่าจะ save ค่าส่งไว้ เพราะอันนี้ก็ save แพ็คมากล่องเล็กๆอ่ะ ผมยังคิดอยู่ว่าเมนบอร์ดหรือเปล่าวะขอไป3ชิปขอไป3รุ่นนะเว้ยทำไมกล่องเล็กจังวะ สุดท้ายเปิดมาอ๋อมีแต่ถุงโอเคนะครับ ก็ไฟประมาณนี้นะครับไฟสวยๆปิดไฟไหมปิดไฟให้ดูไหม เดี๋ยวปิดไฟให้ดูนะครับเดี๋ยวปิดไฟข้างหน้าให้ดู ประมาณนี้นะครับเวลาปิดไฟแล้วถึงประมาณนี้นะครับก็ไฟอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับตัวนี้ใส่ชุดน้ำได้ไหมครับพี่ใส่ได้ครับชุดน้ำ แต่ต้องเป็นชุดน้ำที่รองรับกับ LGA 1700 นะเพราะว่า อย่างที่รู้แล้วนะฮะ ASRock นะครับไม่ใช่ ASUS ที่จะทำเจาะรูแอบเจาะรู 1,200 ไว้นะครับไม่มีนะครับอันนี้ ASRock นะครับ ไม่มีแอบเจาะรู 1,200 ไว้ให้ใส่ชุดน้ำนะครับ มา ใครมีคำถามอะไรอีกไหมฮะ ชุบ นะครับ อันนี้ power ของแท่นเคสผมนะครับ อ่ะ ขอใส่กลับให้เหมือนเดิมให้เขานะครับ ใส่กลับให้เขาเหมือนเดิม นะครับ โอ้ ชวบ ถ้าบอร์ดสีขาวๆ ใส่คู่กับแรมสีทอง ใส่คู่กับแรมทองทอง เข้าหรือเปล่าวะ นะครับ บอร์ดขาวๆกับแรมทองทอง ว่าไงเอ่ย ชวบชวบ คิดว่าเป็นไงครับ คิดว่าเข้าป่ะ คิดว่าเข้าไหมนะครับ คิดว่าเข้าไหม คิดว่าไงครับ คิดว่าเข้าหรือเปล่า แต่ผมว่าถ้าได้แรมสีขาวตัวที่เป็น Dominator ของ Corsair นะโห โคตรเข้านะครับ โคตรจะเข้าเลย อันนี้ของ G Skill เสียดาย G Skill ไม่มีแรมสีขาว นะครับ ไม่มีสีขาว มีสีเงินอะของ G Skill มีสีเงินที่เป็น Royal นะครับ มีสีเงินถ้าเป็นสีเงินน่าจะสวยนะครับ ถ้าเป็นสีเงินน่าจะสวยเลย ช่วงนี้มีแต่ ASRock นะครับ ใช่ครับ ช่วงนี้มาแต่ ASRock นะครับ ตัวนี้ B660 นะครับ อันนี้ก็ ASRock ครับ นี่ก็ ASRock ครับ นี่ก็ ASRock ครับ แล้วก็ นี่ก็ ASRock ครับ นะครับ นี่ก็ ASRock ครับ ไตชิ ASRock ทั้งบ้านครับช่วงนี้ นะครับ อ่ะ โอเค วันนี้ unbox แค่นี้นะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มาโบรไอทีซิสเต็มด้วยนะ กดผิด <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มาโบรไอทีซิสเต็มด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน สัปดาห์หน้านะครับ กับ B660 แล้วก็ H610 นะครับ วันนี้ผมติวเตอร์มาโบรซิสเต็มขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครชอบขาวๆ กดแชร์ไปเยอะครับ ไปเลยครับ